สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pangpon JS นะคะ คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาแชร์ค่าใช้จ่ายในการเรียนมหาวิทยาลัยของเรา ว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเราใช้เงินไปประมาณกี่บาท แล้วมันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะ ที่เราจะต้องเจอในแต่ละเดือน ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยปอนก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายก่อนเข้ามหาลัยไปไว้ด้วยนะ ก็คลิปนั้นเนี่ยเราก็จะเล่าเส้นทางค่าใช้จ่ายนะคะ ก่อนที่เราเนี่ยจะได้เข้ามาเป็นนักศึกษา ซึ่งคลิปนั้นเนี่ยก็รวมค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ๆเอาไว้หมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเทอม ค่าสัญญาหออะไรประมาณนี้ ส่วนในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแจกแจงค่าใช้จ่ายย่อยๆนะที่เราจะต้องเจอในแต่ละเดือน ก็มันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องจ่ายทุกๆเดือนนั่นเอง โอเค ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราไปเริ่มกันเลยครับผม อย่างที่หนึ่งค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องเจอนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วย นั่นก็คือค่ากินค่ะทุกคน คนเรามันต้องกินทุกวัน กินวันละ3มื้อใช่ไหม เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่กินเนี่ยเราอยู่ไม่ได้นะคะ แล้วก็ในรั้วมหาวิทยาลัยนะคะ ไม่ว่าจะมหาวิทยาลัยไหนก็ตาม คือของกินเนี่ยเยอะมากๆ แล้วก็มีแต่ของกินอร่อยๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะว่าค่ากินเนี่ยปอนใช้เงินไปประมาณกี่บาท ก็ปอนเคยทำคลิปเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายรายวันด้วยนะ ว่าแบบวันนึงเนี่ยปอนใช้เงินประมาณกี่บาทนะคะ เดี๋ยวปอนจะแนบลิงก์ไว้ให้เนาะ ซึ่งวันวันหนึ่งเนี่ยปอนใช้เงินนะคะ ตกวันละ 150 ถึง 200 นะคะ อันนี้ก็คือเฉพาะแค่ค่ากินเนาะ ก็จะเป็นพวกค่าอาหาร 3 มื้อ แล้วก็พวกค่าของกินเล่นนะคะ ชานมไข่มุกขนม บางวันก็กินผลไม้นะคะ การกินก็แล้วแต่แต่ละวันเลยนะคะ ว่าเราจะกินอะไรบ้าง แล้วเราก็จะเสียเท่าไหร่ ซึ่งเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยค่ากินเราก็จะตกประมาณเดือนละ 4,500 กว่าบาท ก็อาจจะน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ก็แล้วแต่ละเดือนเช่นกันค่ะผม ค่าใช้จ่ายอย่างที่2นั่นก็คือค่าอินเทอร์เน็ตค่ะทุกคน ไม่มีอินเทอร์เน็ตเราก็อยู่ไม่ได้นะคะ ไม่มีอินเทอร์เน็ตเราก็ไม่สามารถมาลง YouTube ลงคลิปให้ทุกคนดูได้ แล้วก็แบบช่วงนี้เนาะแบบเรียนออนไลน์อย่างเงี้ยก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเรียนออนไลน์ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะคือปอนอะใช้เน็ตรายเดือนเนาะ ค่าเน็ตของปอนเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 400 ต่อเดือนนะ อย่างที่3อันนี้ก็จะเป็นค่าหอนะคะ ก็เด็กต่างจังหวัดอย่างปอนเนาะที่แบบเข้ามาเรียนไกลบ้านเนาะแบบมาเรียนมหาลัยอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องเช่าหออยู่ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีค่าหอตามมานะ ซึ่งค่าหอเนี่ยถ้าเราอยู่คนเดียวนะคะ ค่าหอเนี่ยก็จะตกเดือนละ 3,500 ถึง 4,000 นะคะ แต่ถ้าเกิดใครมีรูมเมทเนี่ยก็อาจจะหาร 2 หรือหาร 3 เนาะแล้วแต่เมทที่เราอยู่ด้วย อันนี้ก็จะประหยัดหน่อยนะ ถ้าเกิดใครอยากประหยัดนะ แล้วก็ข้อดีของการมีเมทนะคะ ก็คือไม่เหงาด้วยทุกคน แต่ถ้าเกิดใครชอบอยู่คนเดียวนะคะ มีความส่วนตัวอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบไปเลย และเมื่อเรามีหออยู่แล้วนะคะ ค่าใช้จ่ายที่จะตามมานั่นก็คือค่าน้ำค่าไฟนั่นเองค่ะ เป็นไปไม่ได้ที่เราจะอยู่หอแล้วเราจะไม่ใช้น้ำใช้ไฟ อย่างน้อยนะคะ เราก็ต้องชาร์จแบตโทรศัพท์นะคะใช้คอมพิวเตอร์ในการเรียนนะคะ เราจะต้องอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะคะ คือเราก็ต้องใช้น้ำใช้ไฟของที่หออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นค่าน้ำค่าไฟนะคะ ของปอนเนี่ยค่าไฟเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณเดือนละ 200ถึง500 บาทนะคะ แล้วก็ค่าน้ำเนี่ยไม่เกิน 100 บาท อันนี้คือสำหรับปอนอยู่คนเดียวนะ ถ้าเกิดใครมี mate อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอยู่หลายๆคนใช่ไหม ค่าน้ำค่าไฟมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าก็มีข้อดีในการที่แบบมีคนมาช่วยหารอะไรประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากประหยัดอย่างเงี้ย คือหอมันก็จะมีหลายๆรูปแบบใช่ไหมว่าจะเป็นห้องแอร์หรือห้องพัดลมอย่างเงี้ย ซึ่งห้องพัดลมเนี่ยก็จะถูกกว่าห้องแอร์นะคะ ใครที่แบบอยากจะประหยัดก็อยู่ห้องพัดลมนะคะ ส่วนใครที่แบบขี้ร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอยู่ห้องแอร์ก็ได้ ค่าใช้จ่ายอย่างที่ 5 นะคะ นั่นก็คือค่าเดินทาง ซึ่งใครที่แบบไม่มีรถอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะลำบากหน่อยเนาะ ต้องขึ้นรถสาธารณะอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ถ้าเกิดใครมีรถเนี่ยก็อาจจะสะดวกหน่อย แต่ว่าใครมีรถก็ต้องเสียค่าน้ำมันอยู่ดี เพราะฉะนั้นเราก็หลีกเลี่ยงค่าใช้จ่ายตรงนี้ไม่ได้นะคะ ใครที่ไม่มีรถเนี่ยก็ขึ้นรถสาธารณะนะคะ ขึ้นรถวินแท็กซี่นะคะ หรือว่า Grab อะไรอย่างนี้ วันไหนที่เราเข้าเมืองอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องเสียค่า BTS หรือว่า MRT เนาะ ก็แล้วแต่วันไปว่าเราจะแบบเดินทางไปไหนบ้าง ซึ่งเฉลี่ยรายจ่ายนะคะ พวกค่าเดินทางของปอนเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณเดือนละ 600 นะคะ แบบบางวันนะคะ หรือว่าบางเดือนอย่างเงี้ย คือเราไม่ค่อยได้ออกไปไหนอะ ค่าใช้จ่ายตรงนี้เราก็อาจจะแบบไม่ค่อยมี หรือว่าแบบมีนิดๆหน่อยๆนะคะ อันนี้ก็แบบแล้วแต่เดือนไป ค่าใช้จ่ายอย่างที่ 6 นั่นก็คือค่าซักผ้าค่ะ คงไม่มีใครขยันแบบซักมือไปตลอดหรอกนะ เอาจริงขนาดปอนยังขี้เกียจเลยนะคะ คือบางหอนะคะ หรือว่าใครที่อยู่คอนโดอย่างเงี้ย คือเขาก็จะมีเครื่องซักผ้ามาไว้ให้ใช่ไหม เราก็แบบไม่ต้องเสียเงินค่าซักผ้าอะไรอย่างงี้นะ อันนี้ก็ดีไป แต่ว่าใครที่แบบไม่มีเครื่องซักผ้าอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ต้องอาศัยนะคะ การซักผ้าจากเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ ซึ่งค่าซักผ้านะคะ ในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 30-40 บาทเนาะ ซึ่งปอนอะส่วนตัวนะคะ ปอนซักผ้าอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ เดือนเดือนนึงเนี่ยก็จะตกประมาณ 200 บาท อันนี้ก็คือแบบรวมพวกค่าผงซักฟอกนะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ แล้วก็พวกน้ำยารีดผ้าเอาไว้หมดแล้ว ค่าใช้จ่ายอย่างที่ 7 นั่นก็คือค่าน้ำดื่มนั่นเองค่ะ หรือว่าน้ำเปล่านะ ซึ่งน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญของร่างกายนะคะ ร่างกายคนเราเนี่ยขาดน้ำไม่ได้นะ สำหรับน้ำดื่มนะคะ ปอนก็จะกดน้ำจากตู้กดน้ำดื่มที่หอเนาะ แล้วบางวันที่แบบเราออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะซื้อน้ำเป็นขวดนะคะ จากเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยมากินบ้าง ซึ่งเฉลี่ยแล้วนะคะ น้ำดื่มหรือว่าน้ำเปล่าเนี่ย เราเสียไปประมาณ 80 บาทนะคะ ต่อเดือนก็เฉลี่ยนะ ค่าใช้จ่ายอย่างที่ 8 นั่นก็คือของอุปโภคต่างๆนะคะ เช่นอะไรบ้าง เช่น แปรงสีฟันนะคะ ยาสีฟัน ครีมอาบน้ำ ยาสระผม ครีมนวดผมนะคะ cleansing สำลีแผ่นนะคะ โฟมล้างหน้าของใช้ส่วนตัวต่างๆนะคะ ก็อยู่ที่ว่าใครเนี่ยจะใช้อะไรบ้าง แล้วก็จะใช้ยี่ห้อไหนบ้างนะคะ จะถูกจะแพงก็ว่ากันไปแล้วแต่แต่ละคนนะ ซึ่งของพวกนี้นะคะ ปอนเนี่ยก็เสียไปประมาณ 700 กว่าบาทนะคะ ต่อเดือน ก็ประมาณนี้นะ ส่วนค่าใช้จ่ายอย่างที่ 9 อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับตัวปอนเองแล้วก็สำหรับผู้หญิงหลายๆคนนะคะ ซึ่งผู้ชายเนี่ยก็อาจจะเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยน้อยกว่าผู้หญิง นั่นก็คือค่าสกินแคร์แล้วก็เครื่องสำอางต่างๆค่ะ เช่นอะไรบ้างก็เช่นโลชั่นนะคะโทนเนอร์เซรั่มมอยเจอไรเซอร์นะคะครีมกันแดดโรลออนแป้งฝุ่นแป้งพับแล้วก็พวกเครื่องสำอางต่างๆก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยเนาะว่าจะใช้อะไรบ้างนะคะ จะใช้ของแบรนด์อะไรยี่ห้ออะไรนะคะ จะถูกจะแพงก็แล้วแต่ทุนทรัพย์ของแต่ละคนเลย ซึ่งในส่วนนี้นะคะปอนก็จะรวมค่าผ้าอนามัยด้วยนะสำหรับผู้หญิงเอาไว้ด้วย เพราะผู้ชายอ่ะก็ไม่น่าจะใช้ผ้าอนามัยกันใช่ไหม สำหรับปอนนะคะ ค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เนี่ยก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะคะ ต่อเดือน โอเค มาถึงค่าใช้จ่ายอย่างสุดท้ายของเราแล้วนะคะ นั่นก็คือค่าใช้จ่ายอย่างที่ 10 ก็คือค่าใช้จ่ายจิปาถะต่างๆนะคะ เช่นอะไรบ้าง เช่นบางเดือนเนี่ยเราอยากจะช้อปปิ้งใช่ไหมเราอยากจะไปซื้อเสื้อผ้า accessory ต่างๆ อะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะเกิดเป็นค่าใช้จ่ายขึ้น ซึ่งเราก็ไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าหรือว่าซื้อ accessory ทุกเดือนเนาะ บางเดือนเนี่ยอาจจะไปหาเพื่อนนะคะ ไปเที่ยวกับเพื่อนบ้าง แล้วก็อาจจะมีแบบค่าอุปกรณ์การทำงานนะ อย่างเดือนนี้อาจารย์สั่งให้ทำโปรเจกต์นะคะ ต้องแบบรวมทุนกับเพื่อนแล้วก็แบบมาทำงานอะไรประมาณนี้ แล้วก็แบบบางเดือนก็อาจจะมีพวกค่ากิจกรรมต่างๆของมหาลัยด้วยสำหรับค่าใช้จ่ายจิปาถะต่างๆนะคะ ปอนเนี่ยก็เสียประมาณ 500 นะคะบางเดือนเนี่ยเราก็อาจจะเสียมากกว่านี้หรือว่าน้อยกว่านี้เนาะก็ขึ้นอยู่ที่แต่ละเดือนเลย ซึ่งพอเราเอาค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ มารวมกันเนี่ยเฉพาะค่าใช้จ่ายของปอนนะคะ อันนี้ก็คือของปอนแค่คนเดียวนะคะ ของคนอื่นก็แบบอาจจะใช้แตกต่างกันไปนะคะ ปอนเนี่ยใช้เงินไปประมาณเดือนละ 13,000 กว่าบาท นี่ขนาดยังเรียนไม่จบนะเนี่ย ใช้เงินเป็นหมื่นเลย ซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนเนาะว่าในแต่ละเดือนอะค่าใช้จ่ายมันไม่ได้เท่านี้ทุกเดือนนะคะ บางเดือนก็อาจจะมากกว่านี้ บางเดือนก็อาจจะน้อยกว่านี้ หรือบางเดือนเนี่ยอาจจะแบบไม่ถึงหมื่นเลยนะถ้าเกิดเราแบบอยู่หอเฉยๆไม่ได้ไปไหน ไม่ได้เที่ยว ไม่ได้ซื้อเสื้อผ้า แล้วก็ใช้น้ำใช้ไฟแบบประหยัดอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ถึงหมื่น ก็สำหรับน้องๆนะคะ ที่กำลังจะเข้ามหาลัยเนี่ยแล้วก็แบบจะเตรียมตัวเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ลองเอาค่าใช้จ่ายทั้ง 10 ข้อนะคะ ที่ปอนเนี่ยได้ list เอาไว้นะคะ ก็ลองเอาไปคำนวณค่าใช้จ่ายของตัวเองดูนะว่าเราเนี่ยแต่ละเดือนเราจะใช้เงินประมาณเท่าไหร่ เราจะได้เตรียมเรื่องค่าใช้จ่ายเอาไว้ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยปอนก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องของปอนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย